สวัสดีครับเจอกันเลยครับเวลาหิวกินอะไรก็อร่อยนะครับวันนี้นี่
มันก็สับไก่แยกออกมาได้ หนัง
นัดมีครับ
ไม่มันเป็นไก่ต้มมันเป็น
ไอ้นั่นมี
ต้ม
น้ำจิ้ม
เนื้อแบบ
แซ่บ
ไก่
ฉีกหน่อย
ที่มันจะเป็นมันต้องสับ
ต้มแซ่บปีกไก่ ครับนี่
ไม่ต้องใช้ปีกเสียบสับเต็มล้นๆไปเลย
ขอซดน้ำแกงหน่อย
เออไม่ใช่
ด้วยคือตรงนี้นะ
มันใช้แค่เนื้อนะ
อืม
อ๋อ
ร้อนนะครับนะครับดู
มันใหญ่ไปแล้ว มันต้องสับมันต้องสับ
ปีกไก่กับข้อไก่เปื่อยๆเลย
เพราะนั้น มันมีซีฟู้ดไง
ก็ เหมือนเดิมครับข้าวสวยร้อน
เรากินได้เพิ่มใช่ไหมล่ะ
ว้าว ขอซดน้ำแกงก่อน
ถ้าได้เนื้อนะ
แต่ว่าเนื้อ
ก็อร่อย
เนื้ออบน่าจะอร่อย
นะครับ กินปีกนะ
เออ นะ
เริ่มเกอร์
หนูบอกหนูก็นึกว่าพี่นัทเอาไก่ถุงแยกด้วย
ก็เสียดายฉีกเนื้อหน่อยจะอร่อยมาก
แยกไก่ให้หนู
ปีกไก่นุ่มมาก
ปกติเวลาอย่างหมูสับหมูอะไรอย่างเงี้ย
เสียงก็จะดังหน่อยครับ
ก็จะแยกใส่ถุง
น้องบ่นอยู่
ให้พี่แล้วก็แช่ไว้แล้ววันนั้นพี่นัทมาทำให้หนูก็นึกว่าแยกไก่ให้หนูด้วยใช่ไหมมันไม่แยกไก่
ที่อบอร่อยมาก
ไม่ใช่ไก่ชีสไก่อบเป็นชิ้น
นี่
อร่อย
ถึงบอกมันจะออกมาเป็นเส้นๆอร่อย
บอกมันเป็นไร
หลังนี้มัน
ครับ
มันจะมีมันมีหนังอ่ะ
เอาไว้บริโภค
อร่อย
อยาก
จริงเอ้ยอย่าทำแบบนี้
ขาย
ป้องอ่ะป้องอ่ะ
สั่งเปรี้ยว สั่งแห้ง
ครับ นี่เลย
โคตรเปรี้ยวแต่นี้เปรี้ยว
ดีแล้วจะได้ใช้ได้นานไงลูก
มันอยู่กองครับเสียงมันก็จะดังๆอย่างนี้หน่อย
กว่าเขาจะเก็บมาได้
ธรรมชาติทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็ชิน
กว่าเขาจะแกะให้เรา ที่นู่นแน่
สั่งแล้ว
แล้วแม่บอกให้
เมื่อไหร่เราจะสั่งซื้อ
เมื่อวานหนูทำกับข้าวให้โจกินด้วยนะ
ถูกไหม
โจก็บอกอร่อยดี อร่อยดีอร่อยกินได้อร่อย
ไม่เหรอ
แต่หวานไปหน่อยนะ
ไม่เอาเงินเราซื้อไม่เอา
ครับปีกไก่เปื่อย
มันเริ่มขึ้นไปเป็น
ถ้าจำบทกันไม่ได้
แม่ก่อนแล้วมั้งทีหนึ่งเลย
ๆครับ
เอาเลยเอาเลย
เออ ไม่ทำความสะอาดอยู่ปะ
แล้วแม่บอกให้มาซื้อข้าว
เป็นโต๊ะกินข้าวกลัวเอาไหม
ครับ
มีกลัวก็แป๊บเดียว ตี 1 ตี 5แค่ ตี 6มีนัด มีนัดที่มาสองคน
ไอ้ไก่น่อง
บนรถแต่ง
ไก่เปื่อยๆครับดู
นอนเลยเดี๋ยวปล่อยนอนแล้ว5 โมงไปเลย ไป มันขึ้นมาเก็บถูกกระเบียบหมดเลยนะเพราะทุกคนเก็บหมดเลย
อ๋อ ไปแล้วนะ
ทุกคนไหนนะเรื่อง
แล้วเกิดจะดี
ไปไม่เหนื่อย
หนูตักมันนิดเดียวหนูไปตักด้วย
ไม่เป็นไรมันเป็น
ไปรับไปกันเสร็จหรือยังลูก
ไป
ว้าว ว้าว
เออ
ไก่มันเปื่อยอะ
ดู
เนาะ นี่ครับ
เออทำไมเนี่ยพี่ก๊อฟ
ดูดแบบ
น้ำตาลซื้อมาแบบข้าวไปเลย
เนาะ
เออก็แบบว่า
ใครแห้งๆนี่ ถ้าเจอต้มอันนี้ไปนี่สุดยอด
เออ
อ๋อต้มมาเหรอ
หอมแดง
ครับ
หอมแดงต้มแบบ
ปิดท้ายด้วย
มันจะ
ข้าว แล้วก็
ถึงเวลาคาเฟ่ที่นั่งเหรอ
ปีกไก่เปื่อยๆครับ
IF แต่ เช้าไม่ต้องกินอะไรเลยกินตอนเที่ยง แล้วก็ไปกินอีกทีตอน6 โมง ได้ไหม
ทำได้ดีเหรอ
ใช่นะ
ไม่ดีหรอ
IF ควรทำตอนเช้า
อ๋อ
ควรงดมื้อเย็น
แล้วมื้อเย็นทำอะไร
IF ควรงดมื้อเย็นไง ควรเริ่มแต่ตอนเช้า
นี่ครับหมดแล้วครับนะ
IF เนี่ยมันกลายเป็น
เอาหน้ามาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
มันคือการ fast หมายถึงว่า